ดูเพื่อน วันนี้มาดูเพื่อนตรวจโควิด เอาเลย
เอานี้เก็บใส่ไว้ในนี้
วันนี้มาดูเพื่อนตรวจโควิดกัน ว่าจะติดหรือเปล่า แต่เพื่อนมีอาการ เอาเลย เออเราอยู่ใกล้เกินไป
มือกูสั่นว่ะ
ใส่ไปเลย มาดูกัน ให้ดูแบบชัดๆกันไปเลย ให้ดูชัดๆกันไปเลย ว่าเพื่อนเราจะติดโควิดหรือเปล่า อ้าว เริ่มมาแล้วหนึ่งขีด
หมดยังอ่ะหมดแล้ว
มาดูกันว่าเพื่อนเราจะติดโควิดหรือเปล่า นี่ไม่น่าติดหรอก มึงอาจจะแค่เป็นหวัดเฉย
พอเต็มแล้วก็คัดก่อนอ่ะ แล้วก็รอ
ๆโอเค ตอนนี้ขึ้นมาขีดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวไปดูเพื่อนคนอื่นกัน ของเพื่อนคนนี้ ไปดูกันว่าจะติดหรือเปล่า
มาดูกัน เราเอาประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ของพลอยพิลิน
ถ้าติดก็กูก็วิ่งออกจากห้องน้ำแล้วนะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ที่แรกของกูก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
มาดูกัน
อุ๊ย ขอโทษเหยียบส้นตีน
ไม่ติดเชื่อกู
เฮีย
อะไร หนึ่งขีด
หนึ่งหนึ่งว่ะ
เหมือนมึงแทงยังไม่ลึกกว่า
เออ
ไม่ไม่ของกูเป็นอย่างนี้แหละ
มันมันหมุนแค่รอบเดียวเอง
คัดหลังมันเลยน้อย
เย้
ของกูเป็น
เย่มึงแย่ไม่ลึก
มันก็ไม่ได้มีอาการซะหน่อย
อ้าว โชว์หน่อย โชว์หน่อย เย้ เพื่อนไม่ติด
แต่นี่ถือว่ามีนะมึง
อ้าว ดูเพื่อนคนนี้ติดไหม
จางไอ้สัตว์
อ้าจางจ้า